เรื่องหลักและตอนนี้เราก็จะอยู่กับนักแสดงจากเส้นเรื่องหลักของเราทุกท่านนะครับ โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยให้ พี่ลูกว่ารอก่อนแล้วกันนะให้ชาวต่างชาติได้ทักทายพี่ๆสื่อมวลชนกันสักนิดนึงนะโอเคครับเชิญครับคุณชูบิงครับเชิญครับ
Mr. Subin, say hi to everyone.
Oh, okay. สวัสดีครับผมชื่อชูบิงครับผมมาจากสิงคโปร์ Yeah, I'm Shubin from Singapore. Nice to meet you.
คุณชูบิงคุณพูดไทยชัดมากเลยนะครับ
Sorry.
You speak good Thai.
เล็กน้อย
ครับ เล็กโอ้โหเล็กน้อยไม่น้อยแล้วครับนะฮะอ่ะต่อไปครับคุณเดเมียนครับเชิญครับ ทักทาย หน่อย
Damien, it's your turn.
สวัสดีครับผมชื่อ Damien ครับผมมาจากสิงคโปร์ Hi everyone, I'm Damien. I speak a little Thai. Yes, that's right. <laughs>
โอ้ นะฮะหลากหลายชาติครับแต่แน่นอนครับสามท่านนี้มีความ ทักทายพี่ๆสื่อมวลชนหน่อยครับพี่ลูกว่า
สวัสดีค่ะ ลูกว่าพิจิกาจากประเทศไทยค่ะ
เธอคือหญิงเดียวหนึ่งในตองอูตัวแทนเขตของเราในการส่งเข้าประกวดและอยู่ในเส้นเรื่องหลักซึ่งมีความสำคัญมากๆพี่ลูกว่าผมถามนิดนึงก่อนอย่างแรกเลย ทุกคนจะเห็นพี่จากการเป็นศิลปินเป็นนักร้องการแสดงก็จะมีละครเวทีละครบ้างแต่นี่คือภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่
เรื่องแรกค่ะ ตื่นเต้นมาก แล้วก็ที่ภูมิใจมากก็คือได้ผ่านการ casting แล้วก็พี่เอ๋ได้ดูเทป
ครับ
ดีใจมากค่ะ ดีใจมากค่ะ
ครับตอนแรกเราเป็นป้ายายแก่ๆเลยครับ ยายแก่ๆเลยแต่เราพอเราเห็นการแสดงของลูกว่าแล้วเรารู้สึกว่าเดี๋ยวเราปรับบทละกันให้เป็นอย่างนี้แหละ
คือการแสดงมันเหมือนยายแก่ๆหรือยังไงครับพี่
<laughs> ไม่เอาไม่เอา
คือ <laughs> คือล้อเล่นก็ไม่รู้ก็ปรับ
เทว เท ว
ไม่
บท
คือการแสดงของตัวละครมาดามเนี่ยต้องเป็นคนที่มีความลึกลับ
อืม
วิธีเล่นของเขาต้องมีความลึกลับ แล้วก็มีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ฉะนั้นเนี่ยพอเราเห็นการแสดงเราคิดว่าเออโอเคเราเลือกมาทางนี้ก็ได้
เออ มาดามแล้วแววตาของพี่ลูกว่าเนี่ยคือมันลึกลับจริงๆมันมีความแบบ
ไม่ใช่แก่ใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่ใช่มันมีความแบบ ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างในบ้างคิดอะไรอยู่คือมันมีความลึกลับมากๆนะฮะมาดาม บทนี้ character นี้นอกจากมีความลึกลับแล้ว มีอาชีพอะไรครับ
มีอาชีพขายของเก่าค่ะ ตามชื่อเรื่องเลย
ครับ ก็คือเปิดร้านเลยเป็นเส้นเรื่องหลัก่เลยเป็นร้าน
ใช Antique Shop นี่แหละ
เออนะฮะแล้วพี่ก็มีเลขาด้วยใช่ไหมมีผู้ช่วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยืนข้างๆดิฉันนี้ค่ะ
โอ้เลือกผู้ช่วยซะหล่อเลยนะ
This is my helper.
Yeah. Hi, I'm a helper, I'm Madam's helper. Yes. So, in this movie, I act as a 400-year-old spirit living in a young child, in a young body. So it's a little challenging because I've never acted this type of role in Singapore, back in Singapore. So it's very eye-opening for me. Yeah.
ครับบทบาทของผมก็คือรับเป็นวิญญาณนะครับที่อายุ 400 ปีอยู่ในร่างเด็กหน้าเด็กๆแบบผมเนี่ยนะครับก็เป็นบทบาทที่ท้าทายแล้วก็ใหม่มากครับเปิดตาเปิดใจผมมากๆ
400 ปี หน้าเด็กมาก
You look too young.
ครับ แล้วงี้การแสดงมันจะต้อง
Is that a good thing or a bad thing? <laughs>
ไม่คือเรากำลังตกใจว่าต้องรับบทเป็นวิญญาณที่มีอายุมา 400 ปีแล้วอ่ะแล้วก็หน้าเด็กมากๆแล้วอย่างนี้การแสดงมันยากง่ายยังไงครับเราจะต้องคิดว่าเราอยู่มา 400 ปีมันจะต้องอยู่มาจนเบื่อแล้วอ่ะหรือยังไง
Like you are 400 years old, so are you bored with life yet, or how do you feel as a character?
I feel it's really tough because I'm quite young, so it's challenging to act as a 400-year-old spirit in a way. But it's quite fun lah to experience something different lah. Yeah.
แน่นอนค่ะว่ายากมากค่ะเพราะผมยังเด็กอยู่นะครับแต่ว่าก็สนุกด้วยครับ
ครับ ครับแต่สิ่งที่เราน่าสนใจก็คืออีกหนึ่งท่านครับคุณชูบินครับอันเนี้ยอยากรู้เลยว่าคุณรับบทเป็นใครเพราะว่าคุณนี่ไม่ธรรมดานะครับรับรางวัลการแสดงมาเรียบร้อยแล้วนะครับที่ New York Film Festival ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก่อนอื่นกับรางวัลที่ได้รับ
Congratulations for your New York Film Festival Awards.
Thank you, thank you. ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นนักแสดงที่ได้รับรางวัลที่ New York Film Festival แล้วต้องมาเล่นภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้ character ที่คุณได้รับ รับบทเป็นใครอะไรยังไงครับ
Talk a bit about your character.
Oh, okay. I play as Andy in this TheAntiqueShopMovie, and he loved to come to Thailand like me. So every time he come for his business trip, he will go to antique shops to look for antiques because he have this mysterious feelings towards antiques. So actually, I play the whole story, whole three stories is actually weaved by me. So all the stories will be connecting together.
ครับผมก็รับบทเป็นแอนดี้นะครับซึ่งเป็นชาวสิงคโปร์เหมือนผมแล้วก็ชอบมาเมืองไทยเหมือนผมด้วยนะครับและแอนดี้เนี่ยเขาก็ชอบที่จะไปเยี่ยมชมร้านขายของเก่านะครับเขาชอบความรู้สึกลึกลับนะครับก็นี่คือเป็นลักษณะของผม
อ๋อ โหแสดงว่าคุณคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วชีวิตจริงคุณเป็นคนชอบซื้อของเก่าไหมครับ
So in real life, do you like antiques?
Yes, a little bit. Yeah, maybe one or two in my house.
ก็ มีมันชิ้นสองชิ้นในบ้านนะครับ
<laughs>
แล้วมันมีเรื่องอะไรบ้างกับชิ้นสองชิ้นนั้นไหมครับ
You have stories behind the antique items?
You mean Xu Bin or Andy? Xu Bin.
พูดถึงตัวเขาเองหรือพูดถึงฉัน
ใช่ พูดถึงตัวคุณเนี่ย
Or personally,
You yourself.
myself. Yes,
ฮะ
some stories, but I don't know whether it's real or not.
โอ้
Yeah, just that people tell me, oh, this one it has some background story that who passed to who, that kind of things. Yeah, it's very hard to find. Yeah.
คือเราก็มีเรื่องแหละครับแบบอารมณ์แบบหายากหรือมีการส่งต่อมาหลายทอดอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงหรือเปล่า
ฮะ ครับ เออเออ แต่ถ้ามีเรื่องอะไรก็อย่าไปหามันเลยครับผมว่าบางเรื่องไม่ต้องรู้ก็ดี นะฮะ
Better not to find out.
ครับแต่แน่นอนครับทั้ง3ท่านอยู่ในเส้นเรื่องหลักเพราะนั้นสิ่งที่ท้าทายที่สุดก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้มันคือการ collab กันนักแสดงหลายสัญชาติมากๆนะฮะเป็นยังไงบ้างกับการทำงานในครั้งนี้ครับคุณชูบิงครับ
You collaborate between a lot of countries, a lot of nationals. How do you feel? What is your experience?
Okay, I have to say I'm very honored to be in this production. The actors are coming from all over the Asia, Korea, Singapore, Indonesia, and Thailand. I take it as a lesson, as a journey that I can learn a lot of things, exchange between the actors, yeah, even the production side. Yeah, I learned a lot during this journey. Yeah, thank you so much for Noon Talk Media and Lido D. Thank you.
ครับนะคุณเดเมียนครับเช่นเดียวกันเลยครับมันเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่คุณต้องได้ร่วมงาน
เดี๋ยวขอแปลก่อนขอแปลก่อน
อ๋อโอเคครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับเพราะผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงเลยนะครับที่ได้รับโอกาสจากทั้งนูนทองแล้วก็เลยดูดีนะครับที่ได้มารับบทนี้แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมรับแลกเปลี่ยนทั้งวัฒนธรรมทั้งการเรียนรู้ต่างๆนะครับในประสบการณ์ที่มีหลากหลายเชื้อชาติแล้วก็ทั้งทีมงานนะครับที่เป็น production ของคนไทยหมดเลยก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมยอดสำหรับผมมากๆครับ
ครับ ครับขออภัยครับบางอันพอฟังเข้าใจก็ลืมครับ <laughs> ครับพอบางอันฟังไม่เข้าใจก็รอแปลครับนะฮะคุณเดเมียนครับเชิญครับ collab กัน4ประเทศแบบนี้การทำงานมันมีความยากง่ายท้าทายยังไงบ้างครับแล้ววันนี้ภาพยนตร์มันเสร็จสิ้นแล้วคุณจะได้ชมแล้วแล้วก็รวมไปถึงแฟนๆทั้งหมดรู้สึกยังไงครับ
So how do you feel about this whole experience that you got to collaborate with a lot of nationals and did this huge project like this, and today you will get to see the final product of your work?
It's like what Xu Bing said, I think it's a very good learning journey for me, and I gained a lot of experience because it's also my first time filming overseas, to work in an outside overseas production with so many international artists. It's really an honor to be able to be in this production. Thank you so much, everyone. I hope you guys enjoy the movie.
ครับดูเวลาเขาพูดเราดูแบบไม่เหมือนหนังสยองขวัญเลยเนาะ
You <laughs> don't look like you're starring in a horror movie.
ครับ
Why don't I look like? Oh, too cute. Oh, thank you.
ใช่ครับผมรู้สึกแบบนั้นเชิญครับ
โอเคค่ะก็บอกว่าก็รู้สึกเป็นเกียรติเหมือนกันนะครับอย่างที่พี่ชูบิงบอกเลยนะครับคือนี่เป็นครั้งแรกของผมเลยที่ได้มาถ่ายทำนอกประเทศนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับหลายเชื้อชาติขนาดนี้รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของผมมากๆครับขอบพระคุณทุกคนจริงๆสำหรับโอกาสนี้ครับ
ครับพี่รู้ว่าครับอยากจะพูดเลยไหมครับที่เราได้แสดงร่วมกับนักแสดง ที่หล่อหน้าตาดี
เออ
แล้วก็สี่สัญชาติแบบนี้ครับ
โอ้โห ฟินสิคะ
ครับผม
แต่จริงๆคือถ้าเข้าเรื่องก่อนจริงๆอยากจะก๊อปปี้ทั้งสองท่านแหละที่บอกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้อยู่ในโปรเจกต์นี้นะคะแล้วก็
เออ
ต้องเรียกว่าครั้งนี้ก็เป็นการเล่นภาพยนตร์จริงๆครั้งแรกด้วยก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ได้เจอทีมงานอย่างทีมงานของเลอดูดีเนี่ยเราติดตามมาตั้งแต่พี่เขาเขียนบท ละครเวทีทำละครคือเราติดตามมานาน
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่ครั้งนี้เราได้ร่วม งานกับทีมที่เราติดตามมานะคะแล้วก็ได้ร่วมงานกับทั้งนักแสดงต่างชาติที่เราเองก็แบบคาดไม่ถึงเพราะว่าตอนที่ออดิชั่นเนี่ยเราก็ไม่ได้ถามอะไรเลยคือพอรู้ว่าเป็นทีมงานนี้เราก็อยากจะทำงานเราก็ไม่ได้ถามอะไรฉะนั้นตอนที่มาเจอมันมีทั้งความตื่นเต้นมีทั้งความเซอร์ไพรส์
ครับ ฮะ อืม
แล้วก็มีความรู้สึกยินดีมากๆที่ได้ร่วมกับโปรเจกต์นี้ต้องขอบคุณทีมงานทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ ครับรู้สึกยังไงที่ได้ยืนอยู่บนเวทีกับผู้ชายสามท่านนี้ครับ เนี่ย
กับคุณด้วยดีไหมล่ะ
เออผมเป็นพิธีกรละไว้แต่ว่าสามท่านเนี้ยที่แบบ เล่นกับ
ดิฉันว่าวันนี้ต้องมีคนอิจฉาฉันเยอะมากค่ะพูดเลย
ครับผม ครับผมนะฮะแต่แน่นอนนี่คือเส้นเรื่องหลักผมต้องถามพี่เอแล้วครับความท้าทายอยู่ที่พี่เอเลยครับเพราะว่าแน่นอนพี่เอผ่านมาหมดแล้วไม่ว่าจะดราม่าก็ถนัดซิทคอมก็ได้อันนี้สยองขวัญก็เคยผ่านมาแล้วแต่ว่าสามเรื่องย่อยนี้จะทำให้มันแตกต่างกันแต่ลงตัวแล้วมันร้อยกันได้ยังไงครับ
คือ เรื่องนี้ด้วยความที่เราพอเราแต่ละเรื่องเราตั้ง concept ของมันเอาไว้แล้วอย่างแข็งแรงอ่ะทีเนี้ยพอเราบวกการแสดงเช่นแฟรงค์ เนี่ยเจ๋งมากเลยเพราะว่าแฟรงค์อ่ะเขาอ่านบทแล้วแฟรงค์เขาตีความว่าพี่จะใส่ comedy เข้าไปใช่ไหม
อืม
ผมก็ไม่ได้บอกเลยแฟรงค์นะผมก็ปล่อยให้แฟรงค์เล่นตอนนั้นแฟรงค์เล่นกับต้นแล้วพอเราเห็นแล้วรู้สึกว่าเออใช่มันลงตัวคือเรื่องของ ลีโอเนี่ยมันจะเป็นเรื่องแอคชั่นที่มีแอบ comedy หน่อย
อ๋อ
มันจะมีความ comedy อยู่ในตัวเองส่วนเรื่องที่สองที่เป็นเรื่องของอลอยเชียสเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่มีความลึกลับแล้วก็มีความแบบเหมือนสืบสวนสอบสวนหน่อยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน นะครับส่วนเรื่องที่สามเนี่ยอันนี้เราวางไว้ว่าเป็นลักษณะเหมือน มันเหมือนกับสไตล์หนังอเมริกันอะที่ไล่ฆ่ากัน
ครับ เออ
จะเป็น feel ไล่ฆ่ากันแต่ว่าเราอะใส่ความเป็นจิตวิทยาลงไปเพราะว่าสิ่งที่วิธีการที่แพรในตัวละครทรงของแพรเนี่ยเขาไม่ได้เดินถือมีดไปฆ่าคนแต่เขามีความฉลาดในการที่ทำให้
อืม อ๋อ
เขาตายเอง
ครับ
มันจะมีวิธีของเขา
คือ
ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมันพอมันเป็นสามเรื่องสามสไตล์เนี่ย มันเกิด mood tone ของมันเองโดยปริยายเลย
อืมโหมันเป็นความท้าทายจริงๆแล้วก็บทหนักมากๆคนดูภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้อะไรออกจากโรงไปครับ
ได้เห็นน้องแพรครับผม
อ่ะ
อันนี้ข้อที่หนึ่งก่อนเลย
เพียงพอแล้ว
นะแล้วก็สิ่งที่ได้ตามมาก็คือให้เห็นการแสดงบางอย่างที่คุณไม่คาดคิด
ครับผม ครับ
เพราะว่า คุณไม่มีทางคือผมบอกตรงๆนะบทเรื่องนี้ คน คือถ้าไม่ใช่น้องแพรเนี่ยเขาก็จะหาคนที่จะเข้าใจว่า ความลึกของการเป็นตัวละครตัวนี้มันเป็นยังไงอ่ะผมว่าต้องเป็นคนอย่างเขาอ่ะ
ครับ
อันนี้ขอชมนะฮะต้องเป็นคนอย่างเขา เพราะว่าแพรเขาจะ เขาจะมีความ challenge ตัวเอง
ฮะ
อันนี้ผมไปไล่ดูนะ ไปไล่ดูผลงานของแพรผมจะพบว่าเขาเป็นคนที่มีความ challenge ตัวเองเขาจะพยายามก้าวข้ามความสามารถบางอย่างเขาไปอีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งอยู่เสมอ
อืม ครับ
ซึ่งผมภูมิใจมากที่ได้เขามาร่วมงาน
ครับ
ในส่วนของชูบิงเนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกเราได้มากๆเลยจากชูบิงคือ เราเห็นการแสดงของชูบิงแล้วรู้สึกว่าเขารักการแสดงมาก
ครับ
เราเวลาเราอยู่เห็นเขาเลยในซีนเนี่ยเขาเหมือนคนที่มีความสุขกับการอยู่ในซีน
ครับ
อันนี้เรารู้สึกเราชอบมาก เราชอบเห็นการแสดงของชูบิงมาก
ครับ
อย่างเช่นของแดเมียนนะฮะ
เดี๋ยวก่อนครับพี่ฝากให้เขาแปลก่อนเพราะว่าคนเขาจะอยากรู้ครับผมอ่า
อ๋อเหรอฮะ
I would like to talk about a little bit about Chubing's acting, that you were so happy all the time when you were at a set. And that is what I really like about you and love to see more.
อ่าครับผมแต่คุณคือจุดเริ่มต้นนะครับคุณอย่าลืมครับ
ส่วนเดเมียนเนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนโดยตัวเขาเองเขาเป็นคน
ครับ
lively อ่ะคือเป็นคน มีความ bright ในตัวเองฉะนั้นเวลาเราให้เขาเล่นเนี่ยที่ผมบอกว่าเขาต้องเป็นคนอายุ40อ่ะเพราะผมพยายามจะกดให้เขา
อืม อืม
อายุแบบไม่สดใสที่สุดเท่าที่จะทำได้
เออ ใช่ครับ
ซึ่งเขาก็พยายามทำแล้วเราก็เห็นแววสิ่งนี้อยู่
อืม
ส่วนคนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ
โอ้
ผมเรียกเลยว่าคุณดูเสร็จคุณจะรู้สึกถึงคำว่าตัวแม่
โอ้
คือเรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นเขาเหมือนเราดูตัวแม่แล้วเป็นมาดามจริงๆฉะนั้น
มาดามอ่ะ เออ ครับ
ในการร่วมงานทั้งหมดของเรื่องนี้เวลาเราดูภาพยนตร์เรื่องนี้เราสิ่งที่เรา enjoy ที่สุดคือเรา enjoy การลื่นไหลของการแสดงและสิ่งต่างๆที่นำพาเรื่องไปด้วยวิธีการแสดงนะ
ครับ ครับ
เราจะไม่ได้ดูการพล็อตเรื่องที่แบบอ๋อพล็อตเรื่องเป็นอย่างนี้แต่เราเห็นว่าการแสดงอ่ะมันนำเนื้อเรื่องให้เราตามไปอันนี้มันคือความเจ๋งของเรื่องนี้
ครับนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับอาจจะเป็นงานแถลงข่าวที่ยาวนานนิดนึงแต่นี่ถือว่าเป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่คำถามสุดท้ายแล้วครับคุณBAEJINYOUNGครับภาระทั้งหมด คุณคือความหวังของชาติผมอยากให้คุณฝากผลงานการแสดงของคุณในเรื่องแรกรวมไปถึงทั้งภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้ง3ตอนเลยนะครับ The Antique Shop ร้านของเก่าเชิญครับ
오늘 우리 이 동네의 대표 주자로서 부탁드리겠습니다.
เฮ้ยเดี๋ยวเราพูดยาวทำไมแปลสั้นนะ
ยังไม่จบยังไม่จบ
อ๋อตกใจ
자, 부담 되시겠지만 대표로서 이 영화에 대한 마지막 부탁의 말씀과
네. 네.
네. 앞서 보신 것처럼 정말 멋진 스태프분들이랑 멋진 배우분들이랑 정말 좋은 작품 만들었으니까요. 오늘 이렇게 시간 내주셔서 너무너무 감사하고, 오늘 기자님들 포함한 팬 여러분들과 관객 여러분들 너무너무 출연해주셔서 감사하고, 정말 재밌는 영화가 될 것 같습니다. The Antique Shop Happy Birthday 편 많은 기대 부탁드립니다.
ก็
감사합니다.
ครับ ก็อย่างที่ได้เห็นแล้วนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นการรวมตัวกันเป็นการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้จากทีมงานที่มีคุณภาพจากนักแสดงที่มีคุณภาพนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณแฟนๆขอขอบคุณผู้ชมขอขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่เสียสละเวลามาชมในวันนี้นะครับก็หวังว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คงจะเป็นภาพยนตร์ที่สร้างความประทับใจให้กับทุกๆท่านที่มาชมด้วยครับยังไงก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมนะครับเจอกันได้ครับ2มิถุนายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับแล้วคุณจะได้รับความตื่นเต้นสยองขวัญจากภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างแน่นอนและที่สำคัญคุณจะได้เห็นคุณBAEJINYOUNGด้วยนะครับขอบพระคุณนักแสดงทุกท่านครับรวมถึงพี่เอนะครับผู้กำกับของเรา